การนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์จะมีพระพุทธเจ้าเป็นนิมิต ถ้าเป็นฌานสมาบัติ เพื่อเวลาที่ภาวนาให้หายใจเข้าใจออกนี่นะหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธ แล้วก็จับภาพพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ให้มองดูภาพพระพุทธรูปถ้าเราไม่ได้มโนมยิทธิ ลืมตาดูภาพพระพุทธรูปแล้วก็หลับตานึกถึงภาพท่านแล้วภาวนาหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโธ ถ้าภาพเลือนไปจากใจแล้วก็ลืมตาดูใหม่ พอจำได้แล้วก็หลับตาภาวนาใหม่ นี่ทำไปทำไปไม่ช้าจิตก็เป็นฌานเพราะว่าพระพุทธรูปเป็นเป็นกสิณ คือพระพุทธรูปเป็นกสิณพระพุทธรูปถ้าพระพุทธรูปสีเหลืองเป็นปิตกกสิณ ถ้าสีเขียวเป็นนีลกสิณถ้าสีขาวเป็นอาเป็นอา เป็นอาโลกสิณ เป็นโอทาตกสิณ ก็รวมความว่าเราจับพระพุทธรูปเป็นอารมณ์ ในเมื่อภาพพระพุทธรูปปรากฏกับใจติดใจหลับตามาลัยนึกถึงภาพพระพุทธรูปวันนั้น ลืมตาขึ้นมาก็นึกนึกได้ถึงแม้จะอยู่ที่ไหนก็ตามนึกจับภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งเข้าในใจเป็นปกติ อย่างนี้ถือว่าจิตเป็นสมาธิในฌาน ไม่พุทธานุสติกรรมฐาน ตอนนี้ฌานเล็กน้อยเพียงแค่นี้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าวาระที่เราจะตายจริงๆมันจะเข้ามาถึง นั่นหมายความว่าถึงแม้จะไม่ตายก็ตามถ้าทำจนชิน ถ้าทำจนชินก็จะใส่ภาพพระพุทธเจ้าเป็นเป็นทิพยจักขุญาณ แล้วก็บางท่านอาจจะดีกว่านั้นบางท่านสามารถจะพูดกับพระพุทธเจ้าได้ ในหลายๆคนเขาก็ทำได้ ถ้าพูดไม่ได้เห็นภาพพระเจ้าติดใจเป็นฌาน ในเมื่อฌานตัวนี้เกิดขึ้นจิตก็เริ่มเป็นทิพย์ เมื่อจิตเริ่มเป็นทิพย์ขึ้นมาจิตก็จะพบภาพว่าบุญบารมีของเราเท่านี้ เราจะมีวิมานอยู่ตรงนั้นรูปร่างหน้าตาวิมานเป็นยังไงมีนางฟ้ากี่คนสวยสดงดงามขนาดไหน ถ้าเราตายเป็นเทวดาและนางฟ้าไปเกิดที่นั่นเราจะมีรูปร่างแบบไหนอันนี้เราจะทราบ มีผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งนะ ถ้าเป็นคนที่มีกำลังใจอ่อนหน่อยหนึ่งมีความเป็นฌานอ่อนหน่อยหนึ่ง เวลาที่ท่านป่วยวาระนั้นจะถึงความตายเข้ามาแน่ความตายจะมาถึง มันจะป่วยมากหรือป่วยน้อยก็ตามถ้าถึงเป็นอันว่าถึงว่า เป็นอันว่าคราวนี้เราต้องตายกันแน่ ความรู้สึกมันก็จะเกิดขึ้นว่าคราวนี้เราจะไม่รอด พอคำว่าจะไม่รอดมันจะเกิดขึ้นปีติก็จะเกิดขึ้นในฐานะที่จับภาพพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ตอนนี้จิตใจของทุกคนจะแจ่มใสมากจะเห็นพระพุทธเจ้าชัด จะเห็นเทวดาและพรหมชัด และหลังจากนั้นก็จะเห็นสถานที่อยู่ของเราว่าถ้าเราตายจากคราวนี้เราคราวนี้เราอยู่ตรงไหน มีความสุขขนาดไหน นี่การเจริญพุทธานุสติกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความสำคัญมาก